สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่าน พบกับช่องมัดม่วน Lifestyle เช่นเดิมค่ะ วันพุธที่ สามสิบเอ็ด มกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับคลิปนี้แอดจะมาอัปเดตข่าวสารค่ะ เมื่อสักครู่แม่เพนแม่น้องลีโอก็ได้อัปเดตโพสต์ว่าตอนนี้อยู่โรงพยาบาลค่ะ แม่เพนก็ได้เม้นว่าขมับข้างเดียวปวดฝ่ายเดียวค่ะ ลูกชายเลยพาแม่มาหาหมอขอบคุณที่เป็นห่วง รอผลเอ็กซเรย์อยู่ค่ะค่ะ พวกเราทุกคนเป็นกำลังใจให้แม่เพนนะคะ ก็ขอให้หายไวๆ พักผ่อนกันเยอะๆ ผลเอ็กซเรย์ออกมาก็ขอให้ไม่เป็นอะไร ขอบคุณแม่เพนนะคะ ที่อัปเดตความเคลื่อนไหวให้แม่ๆได้รับทราบกัน ลูกชายน่ารักมากเลย รู้ว่าแม่ป่วยไม่สบายก็รีบพาแม่ไปหาหมอดีแล้วค่ะ รู้ว่าปวดก็รีบไปหาหมอ เป็นอะไรจะได้รักษาทัน ดีใจแทนแม่เพนด้วยนะคะ ที่มีลูกชายน่ารัก ยอดกตัญญูรู้บุญคุณจริงๆ แม่แม่ช่องมัดม่วน Lifestyle ร่วมเป็นกำลังใจส่งกำลังใจให้แม่เพนหายป่วยไวๆค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็ต้องขอลาก่อน ขอบคุณข้อมูลดีๆจากแม่เพนแม่น้องลีโอ ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตาม เข้ามาให้กำลังใจ ไว้พบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ